สวัสดีค่ะ หลังจากที่สาวเอได้คุยกับแม่ของหนุ่มนักออกแบบแล้วถามใจตัวเอง เธอก็พบว่าฝันหวานที่พยายามไขว่คว้ามันไม่สำคัญเท่า ความรักของคนสองคนที่จริงใจและไม่ต้องแสวงหา เพราะงั้นสาวเอถึงได้จับมือของหนุ่มนักออกแบบเอาไว้ เขาจะได้ไม่หลับตามคำสั่งหมอ ที่แน่นอนว่ายิ่งกว่าได้ผล เพราะมันทำให้หนุ่มนักออกแบบดีขึ้นมาทันที ที่สุดท้ายสาวเอก็ยอมรับเขา เย็นนั้นพอพระเอกมากินข้าวที่บ้านนายเอกกับน้องถึงได้กลายเป็นหมาหัวเน่า เพราะแม่เอาใจแต่พระเอกไม่สนใจลูกสาวกับลูกชายของตัวเองเลยสักนิดนายเอกที่โดนแม่เมินก็ว่าน้อยพออยู่แล้ว พอมาโดนแม่ซักเรื่องไปดูบ้านกับประธานเย่อีกนายเอกก็เริ่มหงุดหงิดเกือบเป็นเรื่องดีที่พระเอกยื่นมือมาเปลี่ยนประเด็นได้ทันนายเอกกับแม่ถึงไม่ต้องทะเลาะกันให้บานปลาย เสร็จจากกินข้าวพระเอกก็เข้ามาช่วยนายเอกล้างจานในครัวเล่าเรื่องที่เขาไปกินข้าวกับพ่อตามที่นายเอกแนะนำแต่แทนที่ความสัมพันธ์จะดีขึ้น กลับทำให้พระเอกคิดจะย้ายบ้านนี้ก่อนที่จะโดนพ่อตามมาวุ่นวายกับชีวิตของเขาอีก แล้วจังหวะที่พระเอกกำลังแกล้งนางเอกเหมือนเป็นแฟนกัน น้องของนางเอกที่เห็นก็เข้ามาเตือนด้วยความไม่เข้าใจ ว่าทำไมนิสัยอย่างนางเอกถึงมีคนมาชอบได้ ว่าแล้วฝ่ามือพิฆาตจากนางเอกก็เลยลอยเข้าไปหา แล้วมันก็ทำให้พระเอกแอบสยองนางเอกหรือพระแม่กาลีกันแน่กลับมาทางประธานเย่ที่กำลังรายงานให้พี่สาวฟังเรื่องไปดูบ้านกับนายเอกมา ที่มันทำให้เขารู้สึกว่าการไปดูบ้านจะยิ่งทำให้นายเอกกดดัน และคิดมากไปกว่าเก่า ตัวเขาก็จะกลายเป็นคนที่ลำบากไปมินมินที่เห็นประธานเย่เหมือนมีปัญหาหัวใจก็คิดจะช่วย แต่พอโดนน้าบูลลี่ว่าความรักของเธอเหมือนเด็กเล่นขายของมินมินก็ยอมไม่ได้ โมโหอารมณ์เสียค้างมาจนถึงเช้านี้ แล้วคนที่ขับรถมาดีๆอย่างน้องนางเอกที่ไม่รู้อะไรด้วยพอต้องมาโดนหมินมินอาละวาดใส่แบบไม่มีเหตุผล เขาก็เลยต้องหยุดเรียกสติหมินมินด้วยการให้เธอลงจากรถไปสำนึกผิดกับพฤติกรรมของตัวเองหมินมินที่เพิ่งเคยเจอน้องนางเอกในโหมดฉบับโหดจากที่กำลังแวะๆก็ต้องเงียบสนิทปิดปากยาวไปจนถึงที่หมาย และพอใจร่มๆกันแล้วทั้งคู่หมินหมินก็ทำให้น้องเนกต้องสะอึกที่สอนเธอให้ใช้เหตุผล แต่เป็นเขาเองที่ใช้อารมณ์ไล่หมินหมินลงจากรถไป หลังจากเข้าใจกันน้องเนกก็พาแฟนเด็กอย่างหมินหมินไปกินข้าว แต่ใครจะคิดว่าโลกมันจะกลมจนต้องมาเจอกับแฟนเก่าของเขาได้ ถ้าเจอกันแล้วแยกย้ายมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่นี่เจอแล้วแฟนเก่าเยาแฟนใหม่มาร่วมโต๊ะกินข้าว เจอแจวเรื่องหวานๆจนน้องนางเอกอยากจะหายตัวไปจากตรงนั้น จบจากเรื่องแฟนเก่าของน้องนางเอกหมินหมินก็ต้องมาเจอกับเพื่อนสนิททั้งสองคนที่ทำงานพิเศษเป็นมาสคอตในสวนสนุกแบบไม่ได้ตั้งใจ ความลับที่ว่าจะเก็บไว้มันก็เลยไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นหมินหมินก็เลยต้องมาอยู่รอจนเพื่อนเลิกงาน ก่อนจะมานั่งขอโทษเพื่อนรักทั้งสองคน และเพื่อเป็นการไถ่โทษหมินหมินก็ต้องมาทำงานแทนเพื่อนที่ต้องไปทำธุระคนหนึ่งพอดี กลับมาที่เพื่อนอาจารย์ที่พอรู้ว่าผู้หวังดีประสงค์ร้ายคนนั้นโผล่มาคอมเมนต์พร้อมหลักฐานใหม่ ภาพของสามีฝนกับเมียน้อยกำลังแนบชิดกัน เพื่อนอาจารย์ก็เลยต้องโทรตามนายเอกมาจัดการกับสามีฝนที่ยังหน้ามึนยืนกรานว่าเขากับผู้หญิงคนนั้นไม่มีอะไรกันแล้วนายเอกที่เพิ่งจะรู้เรื่องฟังแล้วก็ของขึ้นพอสามีฝนเอาเรื่องที่ฝนกำลังท้องมาขอโอกาสกลับตัวนายเอกก็เลยสาดน้ำใส่หน้าตบผู้ชายเลวนั่นจนต้องร้องขอชีวิตนายเอกกับเพื่อนอาจารย์ลากสามีฝนกลับมาสารภาพผิดกับฝนที่บ้านแต่พอฝนยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงจึงได้ทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกแต่พอหมดข้ออ้างสุดท้ายฝนก็ต้องยอมรับว่าที่ทนก็เพราะไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกถึงจะไม่รักกันแล้วก็ตามเพื่อนอาจารย์ที่เป็นตัวตั้งตัวตีได้ยินแล้วก็แทบจะกระอักที่เพื่อนยังโง่ทนอยู่กับผู้ชายเลวๆแบบนี้เพราะวันนี้แม่เลี้ยงของพระเอกแวะมาประชุมที่บริษัทเธอก็เลยถือโอกาสชวนเอกไปกินข้าวตามมาด้วยคำถามที่ช่วงนี้เนกเจอบ่อยเรื่องที่เนกกำลังจะแต่งงานกับประธานเย่แล้วพอแม่เลี้ยงรู้ว่าความสัมพันธ์ของเนกกับประธานเย่ยังไม่ได้ไปถึงไหนแม่เลี้ยงก็เลยจัดเลคเชอร์ไปชุดใหญ่ที่เนกกับพระเอกไปกันไม่ได้ก็เพราะตอนที่คบกันนายเอกเอาแต่ห่วงความรู้สึกของคนอื่นและไม่มั่นใจในตัวของพระเอกพอส่วนพระเอกความที่ยังเด็กคิดแต่เรื่องความรักยังไม่ทันได้เรียนรู้ก็โดนหักอกซะก่อนแล้วเรื่องความเหมาะสมที่เนกเอามาเป็นข้ออ้างในการคบกับประธานเย่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับความรักของคนสองคนอยู่ดีต่อให้เนกคิดว่าอยากมีความรักแบบเรียบง่ายแต่ถ้ารักแล้วมันเหนื่อยใจมันก็ไม่ใช่ความรักอย่างที่เธอต้องการเย็นนั้นพอประธานเย่ได้รับข้อความจากนางเอกว่าต้องไปเยี่ยมคนป่วยกับเพื่อนร่วมงานไปกินข้าวกับเขาไม่ได้ประธานเย่ก็เลยมารอเซอร์ไพรส์นางเอกอยู่หน้าบริษัทแล้วมันก็เซอร์ไพรส์จริงๆที่เห็นพระเอกอยู่กับนางเอกอีกแล้วนางเอกกับพระเอกมาเยี่ยมหนุ่มนักออกแบบที่โรงพยาบาลแล้วความที่พระเอกเอาใจนางเอกออกนอกหน้าสาวเอที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็เลยแซวพระเอกไปเรื่อยไม่ได้นึกเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริงถ้าไม่เพราะสาวเอเอาแต่เชียร์นางเอกให้รีบแต่งงานมีลูกกับประธานเย่จนพระเอกทนฟังไม่ได้สาวเอก็คงยังไม่รู้ต่อไปพระเอกถูกนางเอกเรียกออกมาข้างนอกเขารู้ว่าเธอโกรธแต่เขาก็ไม่คิดจะขอโทษการที่เขาชอบเธอมันผิดตรงไหนที่จริงนางเอกก็รู้ว่าพระเอกรักเธอเธอเองก็รักเขาแต่เพราะนางเอกยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงเธอถึงเลือกที่จะพยายามเริ่มต้นกับประธานเย่แล้วคำตอบที่เห็นแก่ตัวของนางเอกก็ทำให้พระเอกยอมแพ้ยอมจะรักเธอแค่ฝ่ายเดียวก็แล้วกันหลังจากหมีหมิ่นทำงานเหนื่อยมาทั้งวันก็มานั่งภูมิใจกับเงินในมือที่ถึงจะน้อยนิดแต่ก็เป็นครั้งแรกที่หมีหมิ่นหาเงินได้ด้วยตัวเองเพราะงั้นหมีหมิ่นถึงได้เลือกที่จะกลับมารับผิดสารภาพกับประธานเย่ว่าเธอโกหกเรื่องหางานทำประธานเย่ที่กำลังเครียดเรื่องนางเอกจากที่จะจัดการกับหลานตัวดีพอได้ยินคำขอโทษที่สำนึกผิดประธานเย่ก็ปล่อยผ่านก่อนจะน้ำตาซึมที่หมีหมิ่นเอาเงินที่หามาได้มาให้เขาพร้อมกับสัญญาว่าสักวันจะซื้อของที่ดีกว่านี้มาให้ จากวันที่เพื่อนอาจารย์ทะเลาะกับฝนพอถึงวันที่ฝนต้องเตรียมคลอดลูกความเป็นเพื่อนก็กลับมาเหมือนเดิมที่จริงฝนรู้มาหลายเดือนแล้วว่าสามีชั่วนั้นมีคนอื่นแต่เพราะอายเพื่อนและไม่กล้ายอมรับความจริงถึงได้เก็บไว้ในใจมาตลอดจนมาถึงเช้านี้ที่ฝนไปเห็นข้อความในมือถือของสามีชั่วที่บอกจะกลับตัวแต่ก็ยังกลับไปติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นแล้วที่เจ็บกว่าก็คือข้อความที่มันส่งไปหาชู้ทั้งดูถูกและเหยียดหยามจนฝนไม่คิดจะทนสามีชั่วที่วิ่งหน้าเลือดมาหาฝนพอเห็นหน้าก็รีบเข้าไปหาแต่ยังไม่ทันจะได้อ้าปากก็โดนทั้งมือทั้งเท้าของฝนกับเพื่อนที่ถล่มไม่ยั้งเพราะความแค้นวันนี้พอพระเอกรู้ว่านายเอกลาออกจากงานก็รีบตามเข้าไปขอเหตุผลที่ทำให้พระเอกใจสลายเมื่อเธอบอกว่าไม่เกี่ยวกับเขาแต่การที่ต่อไปจะไม่ได้เจอกันแล้วให้พระเอกรอเจอคนที่ดีกว่ามันก็แปลว่าแค่เขาขอรักเธอข้างเดียวก็ยังเป็นไปไม่ได้เพราะช่วงนี้หมินหมินต้องทำงานพิเศษก็เลยไม่มีเวลาได้เจอกับน้องเนกเท่าไหร่พอน้องเนกมาหาที่ที่ทำงานหมินหมินก็เลยเอาเงินที่หามาได้อีกส่วนให้กับเขาจากนี้เธอจะเป็นคนคอย support ทั้งน้องนางเอกกับประธานเย่คนที่เธอรักทั้งคู่และถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกเหนื่อยอยากจะพักหมินหมินจะเป็นคนคอยดูแลพวกเขาเองแล้วก็เป็นอีกครั้งที่คำพูดของแฟนเด็กอย่างหมินหมินจะทำให้น้องเนกอึ้งเพราะนึกไม่ถึงว่าเขาจะสำคัญสำหรับหมินหมินขนาดนี้พระเอกที่กำลังเศร้าพอมากินข้าวกับพ่อที่บ้านแล้วโดนพ่อไปเปรียบเทียบกับประธานเย่เพื่อนสนิทให้เจ็บใจอีกพระเอกก็เลิกคุยหนีกลับทันทีแม่เลี้ยงของพระเอกที่เห็นก็เลยต้องหันมาจัดการกับพ่อเบิกเนตรให้รู้ว่าแฟนเก่าที่พระเอกยังลืมไม่ได้ก็คือนางเอกที่ประธานเย่ไปแย่งมากลับมาที่ฝนหลังจากคลอดลูกอย่างปลอดภัยเธอก็เลิกสนใจสามีชั่วที่มาทำดีเสนอหน้าอยู่ในห้องนางเอกที่รู้ว่าฝนอยากจะฟ้องหย่าแต่ด้วยสภาพที่ไม่มีงานของฝนมันก็เลยมีปัญหาเพราะงั้นนางเอกที่เพิ่งบอกเพื่อนว่าลาออกจากงานแล้วก็เลยเสนอโครงการเปิดร้านดอกไม้อย่างที่ฝันชวนฝนมาเป็นหุ้นส่วนสร้างงานให้มันจบปัญหาไปประธานเย่ที่ตามมาเยี่ยมพร้อมซองเงินอย่างหนาให้ฝนนางเอกในฐานะแฟนที่ยังไม่มีใจให้ก็เลยให้สัญญาที่ยิ่งทำให้ประธานเย่ปวดใจว่าจะตอบแทนด้วยการพยายามเปิดใจรับเขาแล้วจังหวะที่นางเอกมาส่งประธานเย่เธอก็เจอกับสาวเอเข้าพอดีแต่ก่อนที่สาวเอจะเพ้อเจ้อเรื่องของเธอกับประธานเย่อีกนางเอกก็ตัดบทชวนไปเยี่ยมหนุ่มนักออกแบบที่รออยู่พระเอกที่มาบอกข่าวดีกับหนุ่มนักออกแบบว่าพวกเขาถูกเลือกให้ออกแบบรีสอร์ทที่ไป present เมื่อคราวก่อนพอเห็นนางเอกมาก็เมินหน้าปล่อยให้นางเอกอยู่กับคนป่วยต่อไปน้องเนตัดสินใจเปลี่ยนงานตามมาด้วยชิมลางถามแม่เรื่องมีแฟนเด็กแล้วคำตอบที่ได้ก็ทำให้น้องนางเอกต้องเก็บปากก่อนจะโดนไล่ออกจากบ้านอย่างที่แม่เตือนไว้แล้วระหว่างที่น้องนางเอกมานั่งฟังพระเอกระบายความเศร้าที่เลิกรักเนกไม่ได้ไม่ว่าเธอจะอายุเท่าไหร่ยังไงเขาก็ยังจะรักเธอจากที่น้องนางเอกว่าจะเกลี้ยกล่อมให้พระเอกตัดใจ แต่พอเห็นน้ำตาลูกผู้ชาย น้องเนกก็ต้องมาปลอบใจแทน เย็นนั้นพอเนกกลับมาบ้านแล้วรู้ว่าพ่อออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้ายังไม่กลับมา มือถือก็ลืมไว้ เธอก็รีบโทรตามน้องให้ออกไปช่วยหาพ่อ พระเอกที่อยู่กับน้องนเอกก็ตามมาช่วยอีกคน จนมาเจอนเอกที่สวนสาธารณะด้วยสภาพที่จิตตก พระเอกก็เลยต้องคอยพูดปลอบ ก่อนจะมาแจ้งความที่ยิ่งทำให้นเอกเครียดหนัก ได้แต่นั่งร้องไห้ด้วยความกลัว พระเอกที่นั่งปลอบอยู่ข้างๆ พอเห็นประธานเย่มา นาทีนี้ก็ต้องปล่อยให้ประธานเย่พาเนกกลับบ้าน ไปดูแม่ที่รออยู่นายกับแม่ที่รอฟังข่าวของพ่อจนถึงเช้าอย่างหมดหวังก็แทบช็อกที่อยู่ๆพ่อก็เดินกลับเข้าบ้านมาซะอย่างนั้น เป็นเพราะพ่อลืมทางกลับบ้านหรือแม้กระทั่งชื่อของตัวเอง ถึงต้องนอนอยู่ข้างทางทั้งคืน หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็มาส่งประธานเย่ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนเธอกับแม่มาทั้งคืน และรางวัลของการทำดีในฐานะแฟนครั้งนี้ก็คือแก้มของนางเอกที่ตั้งแต่คบกันประธานเย่ยังไม่เคยได้แตะเลยสักครั้งนายกับน้องพาพ่อไปหาหมอพอหมอบอกว่าพ่อเริ่มเป็นอัลไซเมอร์ สภาพจิตใจของทุกคนก็ดำดิ่ง เพราะไม่คิดว่าครอบครัวที่สงบสุขมาตลอดจะเจอกับเรื่องแบบนี้ บางครั้งเพราะความเคยชินก็ทำให้หลงลืมคนรอบข้าง ที่กว่าจะนึกถึงเขาก็ไม่อยู่แล้ว เจอกันในพีหน้า สวัสดีค่ะ